ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ สวัสดีน้องๆ เอฟ ซี ทุกท่านครับผม วันนี้ลุง NuiAcoustica จะนำเพลงของ พี่ไมค์ นะครับ ไมค์ ภิรมย์พรนะฮะ ชื่อเพลงกระเป๋าแบนแฟนทิ้ง เป็นเพลงลูกทุ่งนะครับ นำมาฝากกัน ดั้งเดิมน่าจะเป็นคุณเอกราชร้องไว้นะครับ เพลงนี้แนะนำเพื่อนๆนำคาโป้คาดเฟสที่สามนะครับ แล้วใช้รูปแบบคอร์ด A minor นะครับ คาโป้คอร์ดคาดช่องสาม แล้วก็จับ A minor นะครับ คอร์ดที่ใช้มี A minor มี C มี G มี F สี่ห้าคอร์ดนะครับ <coughs> เดี๋ยวผมเล่นให้ดูสักรอบนะครับ แล้วก็มาคุยรายละเอียดว่า intro ยังไงนะครับ
คนรักจากรา ตอนชะตาของพี่ตกต่ำกลับบ้านตอนค่ำ เห็นเพียงห้องเปล่าใจหาย กระดาษแผ่นน้อยเขียนคำว่าลาฝากไว้ อ่านแล้วทรุดลงร้องไห้ โทเป็นไปได้หรือนี่ เหตุผลคนดีเพราะบัญชีเงินพี่ติดลม ความรักจึงลม ยามจนพี่เสื่อมราศี หวังเธอเป็นยา รักษายามดวงไม่ดี แต่แล้วน้ำใจแฟนพี่ ก็มีได้เพียงครึ่งทาง พี่ไม่ดัง เหมือนดังน้องตั้งตารอ อนาคตเริ่มหักงอ ถึงรอคงไม่มีหวัง เจ้าคงอายเพื่อนที่แฟนเขารวยเด่นดัง แต่พี่มันเคว้งมันคว้าง เหมือนเรือที่ลอวันลม รักคมชั่วคราวกระเป๋าแบนแบนถูกแฟนตีจาก มองห้องยามยาก ไม่ แม้นเศษเส้นผม เหลือเพียงกลิ่นหอมติดหมอนให้พี่กอดดม แต่ตัวน้องไปลอยลม ยามตรมขาดคนดูใจ
โอเคเพื่อนๆ <laughs> เกือบไม่จบ <coughs> ครับเพลงนี้ก็ไม่เคยเล่นอะไร ไม่เคยเล่นมาก่อนนะครับ มาลองเล่นเล่นดูเมื่อวานเข้าท่าดี ก็เลยนำมาฝากเพื่อนๆกันนะครับ เสียงคนร้องเพื่อนๆก็อย่าไปสนใจนะฮะ ให้สนใจนี่สิ่งที่จะบอกเนี่ย <coughs> การเล่นเพลงลูกทุ่งนะเพื่อนๆนะ อ่า <coughs> เพลงลูกทุ่งนี่มัน เอกลักษณ์ของเขาคือลูกคอ ลูกคอที่โดดเด่นนะฮะ น้ำเสียงเนื้อเสียงลูกเอื้อน นะครับ มันยาก <laughs> แต่เพลงนี้มันเป็นเพลงที่โด่งดังนะไพเราะ ก็ลองลองเล่นดู บางทีเราเล่นในวงเล่านะเพื่อนๆ เราเล่นสตริงเล่นเพื่อชีวิต เล่นไปเยอะๆมันก็เบื่อ เอาลูกทุ่งมาแซมสักเพลงสองเพลงก็จะบรรยากาศก็จะดีขึ้นนะครับ เดี๋ยวเพื่อนๆมาดูนะว่า intro ควรจะเล่นยังไงดีนะครับ สิ่งที่ทางผมเนี่ยได้ลองก็ ให้เพื่อนดีด <coughs> ตี A minor ไปทีหนึ่ง แล้วก็ นี่สไลด์ ช่องนี้นะครับ สไลด์ มันคือเฟสที่หกนะครับ สายที่สอง ลง A minor ลง M อ่าตะกี้ลง C ก่อนนะครับ รอบที่สองลง A minor แล้วก็รอบสามลง ลง D minor แล้วก็ D minor สองครั้ง แล้วมาเล่นสายบน เดี๋ยวเอาใหม่นะครับ แยกเป็น part one ก่อน ช่วงที่หนึ่ง เราจะสไลด์อยู่แถวๆนี้นะครับ อันแรกเลยปุ๊บ จีบ A minor ลงไป อันนี้เป็นช่วงที่หนึ่งนะครับเพื่อนๆ ก็จะมี C มี A minor D minor แล้วก็ D minor นะครับ D minor สองรอบนะครับ <coughs> จากนั้นเนี่ย part สองเนี่ย ส่วนที่สองเพื่อนดีดสายบน นะครับ ต้องเกิดเสียงนี้ ดีดสายบนสายเปล่าแล้วก็จับ A minor แล้วมาเล่นคู่สายเส้นสอง สาม จะเป็นอย่างนี้ครับ อืม intro มันน่าจะเป็นลักษณะนี้ก็จะพอใช้ได้ครับ <coughs> ใน original ที่เขาเล่นกันไม่รู้มันเสียงอะไร <laughs> ทีนี้เราอยากจะเล่นเราก็ต้องหาวิธีเอานะครับ มาดูใหม่นะครับเพื่อนๆ
คนรักจากลา ตอนชะตาของพี่ตกต่ำ เหตุบ้านตอนค่ำ เห็นเพียงห้องเปล่าใจหาย กระดาษแผ่นน้อยเขียนคำว่าลาฝากไว้ อ่านแล้วทรุดลงร้องไห้ โทเป็นไปได้หรือนี่ เหตุผลคนดีเพราะบัญชีเงินพี่ติดลม ความรักจึงลม ยามจนพี่เสื่อมราศี หวังเธอเป็นยา รักษายามดวงไม่ดี แต่แล้วน้ำใจแฟนพี่ <coughs> ก็มีได้เพียงครึ่งทาง พี่ไม่ดัง เหมือนดังน้องตั้งตารอ อนาคตเริ่มหักงอ ถึงรอคงไม่มีหวัง เจ้าคงอายเพื่อน ที่แฟนเขารวยเด่นดัง แต่พี่มันเคว้งมันคว้าง เหมือนเรือที่ลอวันลม
<coughs> ครับเพื่อนๆ ทีนี้เรามาดูเรื่อง จังหวะการตีจังหวะหรือการเกานะ เพื่อนๆเกาก็ได้ครับ เบสสามสองสามหนึ่งสองสามสองเบส สามสองสามหนึ่งสองสามสองเบส สาม สอง สาม หนึ่ง สอง สาม สอง เบส นะครับ เก่าอย่างนี้ก็ได้นะครับ <coughs> หรือจะเป็น pattern อื่นก็แล้วแต่ ส่วนท่อนฮุกพี่ไม่ได้เนี่ย ก็ตีเอาก็ได้นะครับ ก็คอร์ดก็น่าจะมีในอินเทอร์เน็ตทั่วไปนะครับ แต่มัน <laughs> มันอาจจะไม่สมบูรณ์นะเพื่อนๆ เราต้องมาเพิ่มคอร์ดเข้าไป นะฮะ เพิ่มคอร์ดเข้าไปให้มันถี่ๆนะ ใส่คอร์ดเข้าไปถี่ๆ เพลงมันจะไพเราะนะครับ ถ้าคอร์ดห่างๆมัน มันไม่ค่อยได้รสชาติอะไรนะเพื่อนๆนะ <coughs> เดี๋ยวดู intro อีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็ลุงก็จะจบคลิปละ ครับ เล่นแบบนี้นะเพื่อนๆนะ ก็คิดว่าไม่เลวนะเพื่อนๆใช้ได้นะครับ ดูอีกครั้งหนึ่ง ลง C A minor D minor D minor สายบน สายบนแล้วก็มาคู่ สอง สอง สาม
คนรักจากลา ตอนชะตาของพี่ตกต่ำ
อันนี้เก่า
บ้านตอนค่ำ เห็นเพียงห้องเปล่าใจหาย กระดาษแผ่นน้อยเขียนคำว่าลาฝากไว้ อ่านแล้วทรุดลงร้องไห้ โทเป็นไปได้หรือนี่
ครับ ก็เพื่อนๆก็รู้แล้วนะว่า intro ลักษณะยังไง เกายังไงนะ ก็ลองเอาไปฝึกหัดกันดูนะครับลุงวันนี้ลุงหนุ่ยก็เปลี่ยนบรรยากาศ <laughs> เอาเพลงลูกทุ่งมาแทรกบ้างนะฮะบางทีเราก็เบื่อเล่นเพลง เพื่อชีวิตมานาน ลองฝึกเล่นกันดูนะครับ สวัสดีครับผม